ครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับผมน้าต้อม TCF นะครับ ก็วันนี้พามาตกปลานะครับ หมายล่อง น้ำนะครับจากน้ำท่วมนะครับ น้ำมันท่วมเข้ามานะครับ แล้วก็ฝนตกหนักนะครับ นี้ก็มากับกบยางนะครับ ทางค่าย นี่ครับ กบยางบรรเลงนะครับ นี่ครับ กบยางบรรเลง เป็นใบคู่นะครับ ก็มาทดสอบ หมายล่องน้ำแบบนี้นะครับ ผมเห็นปลาจิบอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว แต่ว่า น่าจะรอดแห้วอยู่แล้วใบคู่นะ เพราะว่าค่อนข้างตีน้ำนิ่มนะครับแล้วก็ตีฟองดีนะครับ ก็มาติดตามผลงานด้วยครับสำหรับกบยางบรรเลงนะครับ จากค่ายต้อมฟิชชิ่ง TCF ครับโอเคครับ แล้วมาลองดูว่าจะรอดแห้วไหม ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับผม
มองมันแดงเด้เขาน้ำมันโยนเขาตุ๊กตา ผม เขามี
มองได้ครับ
แดงน่ะนะมองกันปั๊มมันนั่น
ปั๊มน้ำมัน อุ้ยอยู่แล้ว <laughs>
เขาคอ
ปลาคอครับ <laughs> โอ้กัดที่เผลอ กัดที่เผลอครับ ไม่รู้เห็นช็อตกัดไหมนะครับ นี่ ครับกัดเป็นกบยางบรรเลงนะครับ สีดำ โอ้ โหเกือบส่งไม่ทันนะครับ นี่ใบคู่นะครับเล้าครับ นี่ใบงานคู่เคาะ นี่ครับเป็นหมายน้ำท่วมนะครับ หมายน้ำท่วม ตีตื้อจนได้ครับ เก็บฝากไว้ด้วยครับสำหรับกบยางบรรเลงนะครับ จากค่ายต้อมฟิชชิ่งครับ TCF อีกหนึ่งทางเลือกครับ ตัวละ50 บาท โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อครับเผื่อได้อีกแต้ม สุดยอดครับผม ลูกคอกมัน เจอลูกคอก อุ้ยอยู่แล้ว ใหญ่ด้วย โอ้โห ใหญ่ซะด้วย <laughs> โอเค โดนนะครับ โอเคครับนี่ อีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่สอง แต้มแรกนะครับ แต้มแรกโดนไปแต้มสองตามมาครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับกัดเป็นกบยางบรรเลงนะครับ สีเขียวใบเดียว นี่ครับ ใบเดียวปลาไม่ระแวงนะไซส์สวยอยู่ ปลาคอก ตัวเล็กอยู่ ปล่อยดีไหมนี่ ถ้าปล่อยแล้วก็ น่าจะไม่เหลือนะครับมีคนมายิง ปล่อยดีไหมวะ ก็โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับกบยางบรรเลงนะครับ จากค่ายต้อมฟิชชิ่ง TCF นะครับตัวละ50 บาท อีกหนึ่งทางเลือกครับผม สุดยอดครับผมอย่ามาลุยต่อเผื่อได้อีก ครับปล่อยนะครับไม่คอก ให้เซียนเลือกปล่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดจากฝีมือมือปืนไหมนะครับถ้าเราปล่อยไปแต่ว่าก็ปล่อยมันดีกว่าครับให้ไปอยู่กับลูก นี่ครับเซียนเรือทำการปล่อยครับ พ่อทำมาละ เซียนเรือปล่อยครับโอเคครับปล่อยแล้วนะครับผม